ถ้ารู้สึกว่าการเล่นซิมแบบเดิมๆ มันท้าทายชีวิตไม่พอ คลิปนี้จะพาไปลำบากตากตำกับการหาไพ่ทาโร่กันค่ะ อันดับแรกเราจะต้องพาน้องซิมของเราเดินทางไปยังเมืองเรเวนวูดที่มากับภาค Life and Death กันก่อน โดยเราจะตั้งหัวเรือจากเมืองด้านบนสุดก่อนนะคะ จากนั้นให้มองหาแท่นบูชาอันนี้ เมื่อคลิกไปจะเจอ pop-up ข้อมูลเด้งขึ้นมาพร้อมกับไพ่ใบแรก The High Spellcaster จุดที่ สอง ให้มองหาต้นไม้รูปร่างพิศวง คลิกใช้สัญชาตญาณที่ต้นไม้ ตรงนี้จะเจอกับไพ่สองใบคือ Justice และ The Star ถัดไปให้มองหาทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ใช้สัญชาตญาณเช่นเคยก็จะเจอกับไพ่ The Empress ใกล้ๆกันจะเจอ Crypt ให้คลิกสำรวจ ตรงจุดนี้อาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าจะได้ไพ่มาถึง สี่ ใบก็คือถ้วย
นั่น
เหรียญ ไม้ และดาบ จุดถัดมาจะเป็นสุสานหน้าบ้านตระกูลสเปกเตอร์ ใช้สัญชาตญาณที่ป้ายจะได้ไพ่สองใบ
ก็
คือ Wheel of Fortune และ Suspension และในจุดเดียวกันนี้ให้มองหาน้าผีที่ชื่อว่า เวลอนวาเรส ผูกมิตรกันเข้าไว้และคลิกซื้อขายกับวาเรส จะเจอไพ่ The Chariot และ The Hermit ตรงนี้จะเป็น feel ใช้เงินแก้ปัญหาสุดๆ จุดต่อไปให้เพื่อนๆไปที่บ่อน้ำตรงที่น้องอีดิทอยู่ แล้วคลิกใช้สัญชาตญาณจะเจอกับไพ่อีก
ก็
สอง ใบคือ Evil และ The Tower จุดสุดท้ายของคลิปนี้ให้ไปที่ลานกิจกรรม คลิกที่ดวงวิญญาณสีฟ้า
อืม
แล้วเลือกปลดปล่อยอารมณ์ก็จะได้ไพ่
เรา
Temperance มา ส่วนไพ่ที่เหลือเดี๋ยวมาต่อให้นะ